สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมนายสิทธินันท์ชนาถ พบกับรายการข่าวเช้าวันนี้ครับ ซึ่งข่าวด่วนวันนี้นะครับ ก็เป็นข่าวน้ำท่วมที่บริเวณภาคใต้นะครับ ซึ่งสถานที่ที่หนักที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นนครศรีธรรมราช เพราะว่าทุกสถานที่เนี่ยถูกน้ำท่วมไปหมดเลย ไม่เว้นสักอำเภอเลยนะครับ รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวและ โรงพยาบาล ซึ่งก่อให้เกิดผู้เสียชีวิตถึง 5 ราย ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นผู้เสียชีวิตจากการรถตกสะพานครับ
ครับแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะที่อำเภอที่ตั้งอยู่ใกล้กับริมเทือกเขาบรรทัดในจังหวัดพัทลุง ฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีน้ำป่าจากอำเภอศรีนครินทร์ก็ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน และก็ถนนเพชรเกษม ฝั่งขาเข้าตัวเมืองในพื้นที่ตำบลบ้านนาเป็นระยะทางไม่ต่ำกว่า 300 เมตร ระดับน้ำสูงเฉลี่ย 30 เซนติเมตรนะครับรถเล็กยังสามารถผ่านไปได้ แต่จำเป็นจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง นอกจากนั้นยังมีรายงานน้ำที่ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนที่ตำบลชุมพล ชาวบ้านบอกว่ารอบนี้ถือว่าถูกน้ำท่วมเป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับในปีนี้ ล่าสุดทางจังหวัดพัทลุงประกาศให้ 11 อำเภอเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ชายฝั่งใน 5 อำเภอ ประกอบไปด้วยอำเภอเมือง อำเภอบางแก้ว ปากพยูน เขาชัยสน และบางตำบลในอำเภอควนขนุน รวมแล้วไม่ต่ำกว่า 15,000 ครอบครัว ตอนนี้ยังคงได้รับผลกระทบนะครับ มีน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือน หลายคนต้องขนย้ายข้าวของเครื่องใช้มาไว้บนถนนชั่วคราว ระดับน้ำนะครับบางจุดสูงกว่า 1 เมตรทำให้หลายพื้นที่ต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านชั่วคราว แล้วก็ชาวบ้านบางส่วนต้องหาซื้อข้าวของที่จำเป็น เตรียมเอาไว้ใช้ในช่วงที่ยังมีน้ำท่วมสูงอยู่แบบนี้ จากที่พัทลุงครับไปต่อกันที่ภาพรวมในจังหวัดนครศรีธรรมราช ตอนนี้ถนนหลายสายยังไม่สามารถใช้สัญจรไปมาได้นะครับ เพราะว่ายังคงมีน้ำท่วมสูง โดยเฉพาะที่ถนนสายนครร่อนพิบูลหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง ประชาชนต้องใช้รถทหารในการเดินทางเข้าออกแทน ส่วนที่ย่านเศรษฐกิจสำคัญที่ชุมชนท่าวัง ระดับน้ำก็ท่วมสูงเช่นเดียวกัน ประชาชนต้องเดินลุยน้ำออกมาซื้อข้าวของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ขณะที่เส้นทางเดินรถไฟนะครับก็มีน้ำท่วม แล้วก็มีกรณีเรื่องของดินสไลด์ทับเส้นทางรถไฟในช่วงระหว่างสถานีร่อนพิบูลไปช่องเขาทำให้ต้องหยุดเดินรถไฟบางเส้นทาง และต้องมีการปรับเปลี่ยนการเดินรถในบางจุด แล้วก็มีรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรางรถไฟด้วย ส่วนน้ำที่ไหลเข้าท่วมภายในโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับล่าสุดตามรายงานบอกว่าเช้าวันนี้ระดับน้ำก็เริ่มลดลงบ้างแล้วแต่ว่าจำเป็นต้องเฝ้าระวังกันต่อเพราะว่าพื้นที่ถนนด้านหน้าโรงพยาบาลยังคงมีน้ำท่วมอยู่นะครับ นอกจากนั้นที่บริเวณทางเข้าท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชก็มีเรื่องของน้ำป่าที่ไหลเข้าท่วมถนนโดยรอบระดับน้ำสูงประมาณ 80 เซนติเมตรแต่ว่าเรื่องของการบินยังคงมีเส้นทางการบินตามตารางปกติเนื่องจากว่าตัวรันเวย์และก็ลานจอดเครื่องบินรวมไปถึงพื้นที่อาคารผู้โดยสารยังไม่ได้รับผลกระทบส่วนผู้โดยสารที่จะเดินทางไปใช้บริการนะครับทางกองพันทหารสื่อสารกองทัพภาคที่ 4 ได้มีการจัดรถเคลื่อนย้ายมาคอยรับส่งเพื่อที่จะส่งผู้โดยสารไปอยู่ยังจุดที่ปลอดภัยขณะที่กรมชลประทานนะครับต้องระดมติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำตามลำคลองสายต่างๆในพื้นที่อำเภอชะอวดอำเภอปากพนังอำเภอทุ่งใหญ่และในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำให้ไหลลงสู่ทะเลเร็วที่สุดมีรายงานเบื้องต้นนะครับพื้นที่ประสบภัยที่นครศรีธรรมราชมีอยู่ตอนนี้ 23 อำเภอที่ได้รับผลกระทบส่วนยอดผู้เสียชีวิตเบื้องต้นมีอยู่ที่ 5 คนครับ ไปดูที่จังหวัดตรังกันต่อครับสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะที่อำเภอรัศดาชาวบ้านยังคงเดือดร้อนกันอย่างหนักนะครับมีผู้ได้รับผลกระทบไม่ต่ำกว่า 2,500 ครัวเรือนถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านไปยังตำบลหลายๆสายนะครับถูกตัดขาดบางหมู่บ้านต้องใช้เรือในการเข้าออกหมู่บ้านแทนเพราะว่าบางจุดระดับน้ำสูงกว่า 2 เมตรและยังมีกระแสน้ำไหลแรงไหลเชี่ยวนะครับส่วนภาพรวมตอนนี้ความเสียหายเกิดขึ้นเป็นบริเวณกว้างมีอยู่ด้วยกัน 5 อำเภอในจังหวัดตรังนะครับได้แก่อำเภอนายงอำเภอรัศดาห้วยยอดวังวิเศษและอำเภอเมืองหลังจากมีน้ำจากอำเภอทุ่งสงที่นครศรีธรรมราชไหลเข้าไปเติมในพื้นที่ทำให้ชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายข้าวของ และสัตว์เลี้ยงไปไว้บนที่สูงชั่วคราวนะครับมีผู้ได้รับผลกระทบประมาณ 8,000 ครัวเรือนสำหรับเที่ยวนี้นะครับ ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะครับเราได้เห็นภาพรวมไปแล้วไปดูอีกหนึ่งจังหวัดครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีตำรวจจราจรต้องไปอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนที่บริเวณสี่แยกหนองสวนอำเภอกาญจนดิษฐ์หลังจากมีน้ำท่วมที่ถนนสายหลักเป็นระยะทางไม่ต่ำกว่า 2 กิโลเมตรเช่นเดียวกันที่ซอยตายิ่งในตำบลกรูดก็มีน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประมาณ 30 หลังระดับน้ำสูงประมาณ 30 เซนติเมตรถึง 1 เมตรแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนน้ำที่ไหลเข้าท่วมในอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นน้ำที่ไหลมาจากที่นครศรีธรรมราชแล้วก็บางส่วนไหลมาจากเทือกเขาแก่งกรุงและเทือกเขาพนมนะครับเป็นน้ำที่เตรียมที่จะไหลลงสู่ทะเลที่อำเภอพุนพินจึงทำให้อำเภอพุนพินซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับกลายเป็นว่ามีปัญหาน้ำท่วมขังตามมาทางจังหวัดจึงต้องขอสนับสนุนเรือผลักดันน้ำจากทัพเรือภาคที่ 2ให้มาช่วยระบายน้ำให้ไหลลงสู่ทะเลเร็วขึ้นล่าสุดที่สุราษฎร์ธานีมีการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติแล้ว 9 อำเภอจากทั้งหมด 11 อำเภอด้วยกันพร้อมมีการสั่งให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังพื้นที่น้ำท่วมต่อไปอีกระยะหนึ่งเพราะว่ายังคงมีน้ำที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไหลเข้ามาเติมอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่จังหวัดสงขลาครับก็มีน้ำท่วมที่สร้างผลกระทบให้กับประชาชนใน 12 อำเภอแต่ว่าเบื้องต้นมีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉินแล้ว 10 อำเภอที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือพื้นที่ปลายน้ำโดยเฉพาะที่อำเภอควนเนียงโดยเฉพาะที่บ้านปากบางหมู่ 3 ตำบลรัตภูมิอำเภอควนเนียงนะครับเป็นจุดรับน้ำสุดท้ายก่อนที่น้ำจะค่อยๆไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาปรากฏว่าตอนนี้ประชาชนต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านแทนชั่วคราวเพราะว่ายังมีภาวะน้ำทะเลหนุนสูงเข้ามาอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ชาวบ้านแล้วก็ทางการเองจำเป็นจะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเพราะว่าทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาครับรายงานเพิ่มเติมว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงมีกำลังแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมภาคใต้ตอนล่างแต่คาดว่าจะค่อยๆเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามันในวันนี้แต่ก็จะทำให้ภาคใต้หลายจังหวัดมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้แก่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเพิ่มความระมัดระวังนะครับจากฝนตกหนักซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากตามมาได้ครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นสถานการณ์ทั้งหมดของในวันนี้นะครับ เราจะเกาะติดสถานการณ์ทั้งหมดนี้ ในทุกๆวัน และรายงานให้ผู้ชมทุกคนได้รับทราบนะครับ ขอบคุณครับ